ดูว่าจะเป็นยังไง สักแป๊บนะคะ สักแป๊บ เวลาไปวัดเตรียมถุงด้วย ยายเล็กแกงวัด <laughs> โอ๊ย อย่า ไม่ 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 ยัง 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 ยังไม่ไหม้ ยังไม่ไหม้ ยัง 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 รอแป๊บหนึ่งนะคะ รอแป๊บหนึ่งให้เหลืองก่อนนะคะ อุ๊ย พอทอดแล้วก็โอเคอยู่นะสาวไทย แป๊บหนึ่ง ป๊าด วันนี้มาทั้งเชอรี่ มาทั้ง โอ้ยเนาะ เชอรี่ ตามหาพี่ลุงสุดหล่อ โอ้ แต่ละคน โอ้ยเนาะ น้องเชอรี่ เชอรี่ ถอดหน้ากากออกมานะ โอ้โห มีฮาเลย มีฮากันเลยนะ นี่นะคะ เดี๋ยวย่าจะทอดให้เหลืองกว่านี้ก่อนนะคะ แต่ไส้ก็สุกแล้วล่ะ แต่เราจะทอดแป้งให้เหลืองก่อน เพราะว่า โอ๊ย กระทะ ถ้าเราทำกินเราก็จะอันนี้หน่อยนะ เครื่องก็จะเยอะ เครื่องก็จะแน่นหน่อยนะคะ คือเราทำกินหรือว่าทำขาย ถ้าใครทำขายอย่างนี้ก็ได้เลยนะคะ เป็นกล่องเป็นกล่องเนาะ เดี๋ยว เพราะว่าในหมู่บ้านน่ะเขามีเจ้าหนึ่งเขาทำ แต่ว่าอันนั้นเขาจะเป็นไส้วุ้นเส้นล้วนๆนะ เขาจะไม่ใส่หมู เขาจะมีแต่วุ้นเส้นกับผัก เดี๋ยวรอให้เหลืองอีกนิดนึงนะคะ ดี ฉันไม่เกี่ยว เชอรี่มีคู่แข่ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ FC ที่อยู่ข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ รออีกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอย่าให้ทอดให้เสร็จก่อน เนื้อแน่นๆ เครื่องแน่นๆนะคะ เครื่องแน่นๆ เน้นๆนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะคะ หา ใครเป็นใคร <laughs> ใครเป็นใคร ยาย ยายไม่รู้จักเชอรี่เหรอ ยายไม่รู้จักเชอรี่อีกแล้ว ยาย เดี๋ยวก่อนนะคะ สักหน่อย สักหน่อย ให้สุกสักหน่อยนะคะ แต่ถ้าน้ำมันเยอะๆ กว่านี้ก็จะดี อันนี้ก็โอเค นี่นะคะ เดี๋ยวให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ ย่าจะยกหนีก่อนกระทะ ไปไกลๆ กระทะ เดี๋ยวย่าจะหั่น อ้าว เสียน่ากินมาก เสีย เสียมา นี่ เห็นไหม เดี๋ยวก่อนนะคะ ผักก็ผักที่บ้านนะคะ ผักสวนที่บ้านนะคะ นี่ เอาไว้ไกลๆ ตะกร้า ตะกร้าไปไกลๆ ไม่มีประโยชน์ <laughs> เอาอันนี้ลงล่างหน่อย เรา นี่ ถ้าเราจะกินเราก็หั่นเอาอีกทีก็ได้นะคะ ไม่ต้องหั่น อันนี้ยังไม่หั่นนะ มันร้อนอยู่ อุ้ย นี่ ไปไกลๆ ของอันนี้ไปไกลๆ ก่อน โอ้ย เสร็จแล้วเห็นไหม ปอเปี๊ยะนะคะ ปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะทอด นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว